G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ overclockzone.com นะฮะ วันนี้อิงก็มากับการ์ดอีกตัวหนึ่งที่หลายคนรอคอยนะครับ ก็พูดแบบนี้ทุกเทปเลยนะฮะ เพราะว่ามันคือ NVIDIA GeForce GTX 1060 นะครับ การ์ดตัวนี้เลข 60 เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ พูดง่ายๆว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่เวลาคนจัดสเปคจัดมาให้บ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องอะไรนะฮะหนึ่งความคุ้มค่าของเขานะครับ ที่ราคาคนทั่วไประดับกลางถึงระดับสูงพอจับต้องได้นะครับ และประสิทธิภาพต่อราคานะครับ ประสิทธิภาพให้มาเล่นเกมได้ทุกเกมสบายๆ ในยุคณเวลานั้นๆนะครับ ตั้งแต่ 960 มาละ ตอนนี้มาอยู่กับ 1060 ของทาง ASUS ROG Republic of Gamers Strix Series นะครับ ซึ่งตัวนี้เห็นหน้าตาเว็บแรกแล้ว ก็พูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะครับ กับตัว 1070 และ 1080 Strix ที่เราเคยรีวิวให้ดูนะครับ แต่เอาเป็นว่าตัวนี้นะฮะ GTX 1060 จะมีอะไรพิเศษ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตัว Strix เนี่ยฮะธีมหน้ากล่องก็จะเหมือนกับ 1070 1080 นั่นแหละครับ โดยที่จะมีตัวการ์ดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีคำว่า Strix เป็นเหมือนรูปไฟ LED ตรงนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในการ์ดที่มี เทคโนโลยีหรือว่าฟีเจอร์ Aura นะครับ AURA ของเขามานะครับ เป็นไฟ RGB นั่นแหละครับ ก็ว่าไปเขียนตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้การ์ดทุกยี่ห้อทุกรุ่นจะเขียนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น pattern บังคับของ NVIDIA คือ GeForce GTX 1060 นะฮะ โลโก้ Strix อยู่ตรงนี้ ด้านหลัง ก็จะบอกว่าตัวนี้มีฟีเจอร์เด็ดๆบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆแล้ว Strix Series ก็จะใช้ Sync DirectCU 3 นะครับ หรือว่า DirectCU 3 นะฮะ แล้วก็ Auto Extreme Technology พวกระบบภาคจ่ายไฟต่างๆ ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นยังมี Fan Connect ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าใครที่ดูเทป 1070 1080 ไปแล้วอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ มาดูเทปนี้เทปแรกนะครับ เราก็จะแกะให้ดูตามเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวการ์ดกันเลยดีกว่า หน้าตา pattern แรกที่เห็นนะครับ ก็คือ Sync Direct CU3 ที่มี Wing Blade Fan นะครับ ทั้งหมด 3 อันนะครับ ตามชื่อนะครับ Direct CU 3 ก็มีพัดลม 3 อันนะครับ วัสดุเนี่ย บอกได้เลยนะครับ ดูดีมีราคามากนะครับ เพราะว่าแข็งแรงนะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาได้ทำ texture ให้มันดูเหมือนโลหะนะครับ เหมือนเหล็กแบบ ยังไงดีอธิบายไม่ถูกต้องลองดูกันดีๆ ซูมดูกันในกล้องนะครับ จะเห็นว่ามันเป็น texture เหมือนโลหะไม่เรียบทีเดียว เป็นเหล็กกล้าหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเรื่องความแข็งแรงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แข็งอยู่ตรงนี้ โดยที่ เห็นช่องพวกนี้ไหมฮะ ที่เป็นฉลุลงไปเนี่ย ธีมของซีรีส์การ์ด Strix ในซีรีส์ GTX 10 นะครับ ก็จะไม่มีสีหลักนะ โดยที่ดูเลยครับ มันไม่มีสีอะไรเลยนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีใสตรงนี้นะครับ เพื่ออะไร เพราะว่าสมมุติเวลาเราแต่งเคสถูกไหมฮะเราอยากจะให้มันเป็นสีใดสีหนึ่ง เราก็สามารถทำได้เลยนะครับ สมมุติคุณชอบสีส้ม คุณก็เอาเปลี่ยนไฟเป็นสีส้ม ชอบสีเขียวก็เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวนะครับ ไม่มีสีอื่นไม่ว่าจะเป็นสีอย่างซีรีส์ที่แล้วนะครับ ที่เขาจะมีเรียกว่ายังไง สีส้มเป็นธีมหลักนะครับ เวลาเราเอาไฟ LED RGB สีอื่นขึ้นมา มันก็อาจจะขัดขัดกับสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่มีธีมสีหลักนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีอะไรก็ได้ที่เราเลือกมาเลยนะฮะ ก็ข้ามตัว sink ไปก่อน ด้านหลัง จะเห็นว่ามีแผ่น พลาสติกอันนี้แปะมาด้วยนะครับ ขอไม่แกะแล้วกัน แต่ก็พอน่าจะให้ดู texture ก่อน จะเห็นว่าเป็น โลหะนะฮะ อย่างหนาเลยนะครับ ตรงนี้โดยที่มีการสกรีนลายมาด้วยนะครับ ASUS Strix แล้วก็ โลโก้ ROG ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะแตกต่างกับของ 1080 ที่เราเคยรีวิวไปตรงที่อันนู้นจะมี ยังไงดี มีไฟ LED ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้จะไม่มีนะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า ชอบให้มีตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็คงตามราคาของการ์ดนั่นแหละฮะ ส่วนรายอื่นๆก็ยังสวยงามดีนะครับ มี น็อตยื่นขึ้นมาตรงนี้ 2 ตัวนะครับ เพื่อยึดกับตัวแผ่น PCB ด้วยนะฮะ ซึ่งก็น่าจะต้องถอดเหมือนกันเวลาเราแกะตัว sink นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าซื้อไปอย่าไปแกะนะครับ เพราะว่า มีวอยอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะไม่จำเป็นต้องแกะนะครับ เพราะว่าใบ้ให้เลยว่าตัวนี้คุมอุณหภูมิได้เจ๋งมากอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน sink ส่วนอื่นมีอะไรบ้าง ด้านข้างฝั่งนี้ ก็จะมีโลโก้ Republic of Gamers ซึ่งตรงนี้ก็จะติดตามไฟ LED เหมือนกันนะฮะ sink ก็เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่พอตัวเลยนะฮะ มีคำว่า Strix Screen อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางด้านขวามือของกล้องซ้ายมือของผมจะเป็น Power Input 8 pin จาก Power Supply PCIe นะครับ ซึ่งตัวนี้ ค่า TDP ของการ์ดเดิมๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 120 วัตต์นะครับ แต่ว่าอันนี้เราเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่า ยังไงดีก็คือ มันเป็นการ์ดที่แบบ custom made นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วนะ ก็เพื่อให้รองรับจำนวน MOSFET หรือว่าอะไรที่เพิ่มขึ้นมาให้มีการเสถียรภาพในการ overclock หรือว่าการเล่นเกมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดู I/O กันบ้าง I/O มีอะไรตรงนี้ นะฮะ Display Port Display Port แน่นนิดนึงนะฮะ HDMI HDMI 2 ช่อง แล้วก็ โอ้แน่นเหลือเกินนะครับ อันนี้เป็น DVI นะครับ โดยที่ HDMI เนี่ย เขาให้มา 2 ช่องนะครับ เป็น HDMI แบบ 2.0 นะ เพราะฉะนั้นก็สามารถ output resolution เป็น 4K ที่ refresh rate สูงๆ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาติดปัญหาคอขวดที่ interface HDMI 1.4 1.3 เหมือนมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ DisplayPort 2 ช่อง DVI 1 ช่องตรงนี้นะครับ HDMI ที่ให้มา 2 ช่องเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของ VR นั่นเองนะฮะ VR เนี่ยการ์ดทั่วไปมันจะมี HDMI มา 1 ช่องนะครับ ลองคิดตามสมมุติว่า คุณใช้จอที่มันเป็น HDMI อยู่แล้ว จะเล่น VR ทำยังไงล่ะฮะ เล่นทีก็ต้องถอดจออย่างนั้นเหรอ อันนี้เขาก็คิดแก้ปัญหามาให้นะครับ โดยการเสียบจอก็เสียบไปเถอะครับช่องเดิม แต่ว่าถ้าเราอยากใช้ VR ก็เสียบเพิ่มเข้าไปอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทาง ASUS คิดมาสำหรับผู้ที่ต้องการจะเล่น VR นั่นเองฮะ อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือ GTX 1060 เนี่ยเขาจะไม่มีช่องเสียบ Bridge SLI มาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถทำการ Dual GPU หรือว่า SLI ได้นะครับ คงจะมองกันแล้วว่าถ้าจะซื้อ 1060 2 ตัวไปซื้อ 1070 เถอะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาทั้งหมดนี้เลยนะครับ เริ่มที่ Speed Setup หรือว่าง่ายๆว่าก็คือ Quick User Guide นั่นแหละฮะ อันนี้จะเป็นใบสำหรับ Redeem Game World of Warship นะครับ แล้วก็แผ่น CD Bundle ซึ่งอันนี้จะมีพวกโปรแกรม Driver แล้วก็โปรแกรม Utility ต่างๆของเขานะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้ไปโหลดผ่านหน้าเว็บ NVIDIA จะล่าสุดกว่านี้นะฮะ ส่วนอันนี้มีมาฝั่งละ2เส้นนะครับ เป็น Stripe หรือว่าตีนตุ๊กแกเอาไว้รัดพวกสายไฟหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบมีโลโก้ Republic of Gamer มาด้วยนะครับ ทั้งหมด 4 อันฮะสำหรับการแกะ sink ตัวนี้ต้องแกะอะไรบ้างนะครับ เห็นน็อตวอยไหมฮะ อันนี้ผมกำลังจะทำประกันขาดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะสำหรับของ test อันนี้ แต่ว่าซื้อไปก็คงไม่ต้องแกะหรอก เพราะว่า sink มันดีอยู่ละ ถอดน็อต4ตัวนะครับ ตรงนี้ พยายามอย่าขันแรงนะครับ ไม่งั้นน็อตรูดขึ้นมานี่งานงอกแน่นอนนะฮะ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ตอนขันออกไม่เท่าไหร่นะฮะ เรื่องขันแรงตอนขันเข้าเนี่ยนะครับ อย่าไปย้ำมากตึงมือก็คือพอนะฮะ ถอดอันนี้ 2 อันยังไม่ได้นะครับ สังเกตดูดีๆ จะมีน็อตบริเวณนี้อีก 2 ตัวนะครับ ตามที่คาดเดาไว้ไม่ผิดเลยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นน็อตสปริงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้ว เราก็ต้องระวังสายไฟนะฮะ เวลาจะแยกตัว sink กับ PCB เนี่ย แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงฝั่งนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนดีกว่า มาเริ่มที่ตัว sink กันนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ sink DirectCU 3 นะครับ ดูจาก pattern หน้าตาแล้วก็คล้ายๆกับของ 1070 1080 เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้ sink มาเหลือเฟือนะครับสำหรับ 1060 ตัวนี้เห็นไหมฮะ heat pipe ทองแดงมาหือมาเลยนะครับ 1 2 3 4 5 เส้นนะครับ เห็นร่องๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวไม่เรียบนะฮะ อันนี้ผมรูดให้ดูนะครับ เป็น texture เดียวกันนะครับ ไม่มีเรียกว่าไง ไม่มี bump หรือว่าไม่มีแง่งแต่อย่างใดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการถ่ายเทความร้อนก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ให้ซิลิโคนเทามาอยู่แล้ว heat pipe เอง ก็จะ กระจายความร้อนไป ทุกส่วนของตัวการ์ดเลยนะครับ โดยที่มีพัดลม 3 ตัวด้านบนเป่าลงมาอยู่นะครับ ระบายความร้อนพออยู่แล้วนะฮะ นอกจากตรงนี้ ก็ยังจะมีบริเวณ VRM นะครับ ซึ่ง VRM เองที่ได้บอกไปนะครับ ต้องไขน็อตเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้เพื่อให้ตัว VRM และ Thermal Pad นั้นแนบสนิทกันมากขึ้นนะครับ ไม่เพเยอไปเพเยอมานะครับ จะได้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัว VRM เองก็ระบายความร้อนโดยพัดลมทั้ง 3 ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อมาขยับมาดูตัว PCB บ้าง PCB เนี่ยฮะก็ออกแบบตาม Auto Extreme Technology นะครับ ซึ่งจะใช้ภาคจ่ายไฟอันนี้นะครับ นับโช้คดูมีอัน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น SAP ทั้งหมดนะครับ น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะสำหรับตรงนี้ ส่วน capa ก็จะเป็น Solid หมดเลยนะฮะ RAM Samsung G DDR5 นะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ใต้ Heat Spreader นะครับ หรือว่าแผ่นกระจายความร้อนนี้ ซึ่งทำหน้าที่ยึดเข้ากับโครงหลักของตัวการ์ดด้วยเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เม็ดแรมทุกเม็ดนั้นมีความร้อนใกล้เคียงกัน ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งร้อนจนเกินไปนะครับ ก็ พูดตรงๆนะฮะว่าวัสดุตัวการ์ดอันนี้ออกแบบมาดีหมดเลยนะครับ แม้กระทั่ง Heat Spreader เองก็เป็นโลหะคุณภาพสูงนะครับ ส่วนตัว GPU นี้ก็ GP106 นะครับ Pascal GTX 1060 ตามมาตรฐานของ NVIDIA นะครับ แตกต่างกันก็คือ PCB ทาง ASUS ออกแบบเอง ส่วนฝั่งนี้ลองดูดีๆนะฮะ เห็นไหมครับ นอกจากมี pin พัดลมแล้วก็ pin ไฟควบคุมไฟ RGB แล้วนะครับ ก็ยังมีอันนี้นะครับที่เรียกว่า ASUS Fan Connect นะครับ เวลาเราอยากจะให้ sync อุณหภูมิ กับรอบพัดลม เราสามารถเข้าไปปรับในเมนบอร์ดได้ใน BIOS ถูกไหมฮะ อันนี้ ถ้าเราอยากจะให้มัน sync กับการ์ดจอ เราก็เอาพัดลม 4 pin นั่นแหละ มาเสียบกับการ์ดจอตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการ์ดจอร้อนมันก็จะ sync อุณหภูมิกับตัวการ์ดจอเลย ปรับรอบพัดลมขึ้นอะไรก็แล้วแต่เราจะตั้งไว้นะครับ ถือว่าเจ๋งมากนะครับสำหรับ ASUS Fan Connect ตรงนี้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถ้าที่ผมเห็นมีแค่ การ์ด Strix ตัวนี้ที่ให้มานะครับ เริ่มกันที่ GPU Z นะครับสำหรับ ASUS STRIX ตัวนี้นะฮะก็ NVIDIA GeForce GTX 1060 6 GB นะฮะรุ่นนี้ โดยที่มี GPU Pascal GP 106 นะฮะสถาปัตยกรรม การกระบวนการผลิตแบบ 16 นาโนเมตร FinFET นะครับ ตัวนี้ Sub Vendor ASUS ตรงรุ่นนะครับ Shader มี 1280 Unified Unit หรือว่า CUDA Core ก็ตัวเล็กเท่านี้นะครับ Memory แบบ GDDR5 จากทาง Samsung ขนาด 6 GB Bus width 192 บิต Bandwidth 197.0 GB ต่อวินาทีนะครับ GPU clock อยู่ที่ 1,645 MHz Memory clock อยู่ที่ 2,052 MHz และ Boost clock อยู่ที่ 1,873 MHz นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามีการ overclock มาจากโรงงานพอสมควรเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดู benchmark ต่อ benchmark นะครับ เรามาลองเล่นแบบ Fire Strike Extreme กันดีกว่านะ เพราะว่าการ์ดตัวนี้งบประมาณประมาณนี้ผมมองว่าเล่น 140p จะเหมาะสมที่สุดนะครับ โดยที่ Fire Strike Extreme เนี่ยจะ test แบบ 2560 คูณ 140 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคะแนนเป็นยังไง Fire Strike Extreme ออกมาแล้วนะครับ 5,961 คะแนนนะครับ Graphic Score 6,527 นะครับ ผมถือว่าแรงมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Founder Edition ซึ่งผมดูคะแนนจากเว็บนอกมานะครับ ตัวนี้ก็มีคะแนนที่โดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยฮะ มาดูการ test เกมนะครับ GTA 5 นะครับ อันนี้เราจะ test แบบ pattern เดิมนะครับ คืออันแรกเราจะ test ที่ 140p หรือ Resolution 2K นะครับ โดยที่ทุกอย่างเราปรับสุดหมด ดูดีๆนะครับ Very High กับ Ultra นะฮะ อันไหน Ultra ได้ก็ Ultra อันไหน Very High ได้ สุดแค่ Very High ก็จะ Very High นะครับ FXAA MSAA ปิดนะครับ VSync ปิดเพื่อเห็นเฟรมที่แท้จริง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ASUS Strix Gaming 1060 ตัวนี้จะแรงสักแค่ไหน โผล่มาที่ เกือบเกือบ100เฟรมนะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะว่าแรงหรือไม่แรงนะครับ เอาเป็นว่าเฟรมอย่างนี้นะครับ ใช้จอมอนิเตอร์ธรรมดาคงจะไม่ค่อย work นะ แนะนำให้ไปหาจอ gaming มาเล่นนะครับ เพราะว่าเฟรมระดับ 2K ก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างสูงอยู่เลยนะฮะ ฉากฝนตกก็ยัง 80 กว่าๆนะครับ จอทั่วไป refresh rate 60 Hz เอาเป็นว่าไม่น่าจะรอดนะครับ อันนี้ก็ต้องไปใช้จอ gaming หน่อยละ เดี๋ยวดู transition กลางวันกลางคืนนะครับ เฟรมเฉียดๆ100นะเนี่ย ก็ถ้าใครที่ไม่มีจอ gaming ผมแนะนำให้เปิด VSync ไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เปิดเพราะจะได้เห็นเฟรมที่มันจริง ๆ ฉากนี้นะครับจะมี particle น้ำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเฟรมจะต่ำที่สุดนะครับ ฉากนี้ซึ่งต่ำที่สุดก็ยังเห็น 50 ปลายๆนะครับ ก็ยังเรียกได้ว่าลื่นอยู่นะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องเฟรมที่ต้องสูงกว่า 60 นะครับ ลงไปแค่ 58 อะไรอย่างนี้ยังถือว่าไม่ตกนะฮะ Draw distance ต่างๆ นะครับ ดูดีๆอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ผมปรับไว้ในส่วน Advanced Graphic เป็น default นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะใช้การ์ดแรงสักแค่ไหนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมมองตามหลักความจริงนะว่าสมมติว่าเวลาเรามองไกลๆอย่างเงี้ย ในชีวิตจริง หรือว่าในเวลาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ชัดอยู่แล้วนะครับ เลยต้องให้มันเป็น depth เป็นระยะไว้ก่อน เพื่อความสมจริงนะ เวลาเล่นก็คงจะไม่มีใครไปปรับในส่วนนั้นเท่าไหร่นะครับของ Advanced Graphic อันนี้นะครับทะลุ100กว่าแล้วนะครับ มาดูการจราจรในเมืองบ้าง ก็เฟรมยันพื้น100กว่าอย่างนี้ก็ต้องย้ำหน่อยนะครับ ว่าคงจะต้องใช้จอ gaming นะฮะ ถ้ามีภาพขาดภาพฉีกอะไรตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าจอเรา refresh rate ไม่ถึงนั้นฮะ ไปรอ10ล้อสักทีก็เฟรมยังไม่ตกนะฮะ ถือว่า สบายสบายมากนะครับสำหรับ 2K ตรงนี้ซึ่งก็ เอาเป็นว่าเห็นเฟรมอย่างนี้เดี๋ยวลองเล่น 4K ให้ดูอีกทีดีกว่านะฮะว่ามันจะยังไหวอยู่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูฉากระเบิดกัน ก็เฟรมไม่ตกอยู่ดีนะครับถือว่าเจ๋งมากฮะ เมื่อกี้เห็น 2K สบายๆนะครับคราวนี้เรามาดู 2160p หรือว่า 4K กันบ้างนะฮะ โดยที่ค่า setting ตามเดิมนะครับ Very High Ultra MSAA ปิด FXAA ปิด VSync ปิดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไหวอีกหรือเปล่านะฮะสำหรับ GTX 1060 STRIX ตัวนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับ 40 กว่าเฟรมนะครับอาจจะไม่ลื่นระดับ PC Master Race ที่ต้องดูกันระดับ 60 เฟรมแต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าลื่นพอเล่นได้อยู่ ยันพื้นที่ 30 กว่าๆ30 ปลายๆนะครับมีลงมา 30 ต้นๆบ้าง แต่ถ้าไม่ลงไปต่ำกว่า 30 หรือว่า 25 ผมถือว่ายังเล่นได้โดยไม่เสียอรรถรสนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะมองว่าต้องเล่นเฟรม 60 ขึ้นไปนะครับแต่อันนั้น อย่าลืมนะครับตรงนี้เราเล่น 4K อยู่นะครับกับการ์ดราคาระดับหมื่นต้นๆเนี่ยนะฮะ 4K ได้ขนาดนี้ก็ถือโอเคมากแล้วครับ Transition กลางวันกลางคืนยันพื้นที่ 40 กว่าๆ ก็ที่หนักที่สุดนะครับน่าจะเป็นฉากน้ำนะฮะซึ่งก็คือฉากนี้แหละฮะ เพราะว่า particle น้ำเยอะนะครับเฟรมก็ลงไปล่วงสุดที่เท่าไหร่ 29 นะครับ ไม่ต่ำกว่านั้นละก็เรียกง่ายๆว่ายังไม่มีกระตุกนะครับสำหรับ 4K Draw Distance ตามเดิม Advanced Graphic ตามเดิมนะครับไม่มีการปรับแต่อย่างใด40 กว่าๆฮะ เดี๋ยวต่อมาเรามาเตรียมดูการจราจรในเมืองบ้างตรงนี้จะเป็นฉากที่เราเล่นบ่อยสุดนะฮะ ก็ยันพื้นที่ 40 กว่าตลอดนะครับ ยังถือว่าเล่นได้นะฮะสำหรับจอ Resolution 4K อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะว่าการ์ดจอราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันสามารถเล่น 4K ได้สบายๆแล้วนะฮะ ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะก็ยังไงก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ GTX 1060 ก็ยอมรับนะฮะว่าทำการบ้านมาได้ดีมากเลย เดี๋ยวรอดูฉากระเบิดนะฮะว่ามันจะ ร่วงหรือเปล่านะครับ อันนี้ 4K ร่วงลงไป 3 เฟรมนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ร่วงฮะ สบายๆครับ ส่วนประสิทธิภาพการเล่น VR นะครับ อันนี้เราใช้ Steam VR Performance Test นะครับ ซึ่ง Steam จะมีโปรแกรมอันนี้แหละไว้ benchmark นะครับ ไว้ดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นพร้อมสำหรับการเล่น VR สักแค่ไหนนะฮะ ตัวนี้นะฮะ GTX 1060 STRIX สุดกราฟนะครับ อยู่ฝั่ง Ready เกือบแตะสุดเลยนะฮะ โดยที่ Frame Test หรือว่าเฟรมรวมที่ test ไปทั้งหมด 9,757 นะครับ Quality อยู่ที่ Very High หรือว่า ระดับ 9 เกือบจะตลอดเวลานะครับ ก็เรียกได้ว่าการ์ดตัวนี้รองรับการเล่น VR สบายๆแน่นอนฮะ สำหรับ Benchmark DirectX 12 นะครับ เราใช้เกม Ashes of the Singularity นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับการ test DirectX 12 นะครับ เว็บต่างประเทศก็ใช้เกมนี้เป็นหลักเหมือนกันนะฮะ โดยที่อันนี้จะเป็นเกมแบบแนววางแผนนะครับ ซึ่งเป็น map ขนาดใหญ่ทำให้เป็นเกมที่เรียกได้ว่ากินสเปคพอตัวเลยนะฮะสำหรับ setting ของเราจะใช้ DirectX 12 ต้องรันบน Windows 10 เท่านั้นนะครับ อย่าลืม ก็ Resolution จะเป็น 2K นะครับตัวนี้ แล้วก็จะ เปิดค่า setting ตามนี้เลยตามมาตรฐานเช่นเดียวทุกเทปนะครับMSAA นะครับก็จะเปิดไว้ต่ำที่สุดนะครับที่ 1x หรือว่าเรียกง่ายว่าไม่มีก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฟรมเฉลี่ยกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง DirectX 12 ที่ Resolution 2K นะครับ เกมนี้ก็ผลร่วงออกมาแล้วนะครับ เฟรมอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งใน 1060 ที่แรงที่สุดเหมือนกันนะฮะตรงนี้ ต่อมาเรามาดูการทดสอบอุณหภูมิบ้างนะครับ ตอนนี้เราเปิดแอร์ 25 องศาอยู่ห้องเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ โดยที่ตอนนี้หลังจากออกมาจากการ test benchmark เมื่อกี้นะฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ 44-45 องศาเซลเซียส โดยที่พัดลมไม่หมุนนะฮะ เห็นไหมฮะ 0% นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลอง full load บ้างนะฮะ ดูซิว่ามันจะเริ่มหมุนที่กี่เปอร์เซ็นต์และหยุดที่กี่องศา ซึ่งอันนี้นะครับที่เรา ทดสอบอยู่นี้ก็จะเป็นการ full load แล้วนะครับ จะเริ่มหมุนที่ 58 องศาเซลเซียสนะครับ โดยที่เริ่มขึ้นมาที่ 1,400 กว่ารอบ 41% ก็ รอบพัดลมก็น่าจะค่อนข้างนิ่งแหละนะฮะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่ารอบตรงนี้ ขึ้นไปที่ 60 องศาเซลเซียส ด้วยพัดลม 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามา รอสัก 15 นาทีแล้วกัน ดูซิว่าเวลามันสุดกราฟแล้วอุณหภูมิจะไปนิ่งอยู่ที่กี่องศาฮะ ส่วนอุณหภูมิตอนนี้นะครับ เราทิ้งไว้ 15 นาทีละนะฮะ จะเห็นว่าหยุดนิ่งอยู่ที่ 63 องศาเซลเซียสเท่านั้นที่รอบพัดลมประมาณ 1,700 กว่ารอบ 48% นะครับ ค่า clock เนี่ยมัน boost ขึ้นไปกว่าค่า boost clock อีกนะครับ เพราะว่าทาง NVIDIA เขาก็มีเทคโนโลยีว่า อุณหภูมิการ์ดเนี่ยถ้ามันยังเย็นนะครับ ตัวการ์ดก็จะ boost ขึ้นมาอีกนะฮะให้เกิน clock เพราะว่ามันเรียกว่าคือยังไหวนะครับ ก็จะทำงานเพิ่มขึ้นอีกอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไป 2,000 กว่าเมกะเฮิรตซ์แล้วนะฮะ อันนี้การ์ดเดิมๆจากโรงงานนะครับของ ASUS ไม่ได้มีการ overclock โดยเราแต่อย่างใดนะครับ แต่มัน overclock มาจากโรงงานแล้ว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นค่าที่สูงมากนะฮะ ส่วนเรื่องเสียงผมก็ไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าแอร์ในห้องผมยังดังกว่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวัดไปก็คงไม่ได้อะไร จากที่เห็นนะครับ โหลดก็เต็ม ตรงนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เย็นมากนะครับ เพราะว่า sink DirectCU 3 ของเขาก็เรียกได้ว่าใหญ่พอกับตัวที่มากับ 1070 1080 นั่นแหละฮะ เช่นเดียวกับที่เราเคยได้รีวิว GTX 1070 1080 ไปนะครับ รุ่นนี้ GTX 1060 ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ Aura เหมือนกันนะครับ โดยที่มี ไฟ LED RGB ที่เรียกว่า Aura ของทาง ASUS มานะครับ ตอนนี้เราเปิดโหมดอยู่ในโหมด Color Cycle นะครับ ซึ่งมันก็จะทำการเปลี่ยนสีไล่ตามสเปกตรัมไปเรื่อยๆ 16.8 ล้านสีนะครับ ถือว่าสวยงามเลยฮะ ในส่วนของการบริโภคพลังงานนะครับ ตอนนี้เรา idle อยู่นะทั้ง system ของเรานะครับ Core i5 6600K มีปั๊มน้ำ1ตัว หม้อน้ำ2ตอนนะครับ พัดลม 2 ตัว แล้วก็มี SSD 1 ลูก Hard disk 1 ลูกนะครับ แค่นั้นนะครับ โดยที่ตอนนี้หน่วยเป็นวัตต์นะฮะ 50 กว่า 60 อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง full load ดูนะครับ เฉพาะการ์ดจอ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวเลขทาง system ของเรานะครับ ตอนนี้ full load แล้ว ขึ้นมาที่ 220 กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ ถือว่าประหยัดพลังงานมากนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ก็ถึงแม้จะมีการ overclock มาเยอะนะฮะ แต่ว่า มันไม่ได้สูงกว่าค่า TDP มาตรฐานเลยนะฮะตรงนี้ ASUS Republic of Gamers Strix GTX 1060 นะครับ ตัวนี้ก็ผมเรียกได้เลยว่าเป็นการ์ด GTX 1060 ที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องอุณหภูมิที่เย็น การบริโภคไฟที่ต่ำ แล้วก็ความแรงที่ boost ขึ้นไปกว่า 2,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งธีมตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับ มีโปรแกรม GPU Tweak 2 Explit Game Caster เอามาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปยังไงดี cast เกมหรือว่า tweak GPU ของตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ลองเล่นให้ดูก็ต้องไปลองเล่นกันดูเองนะครับสำหรับคนที่เอาไปแล้วเพราะว่าค่า setting ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาเรียกง่ายๆว่า การ์ด 1060 เดี๋ยวนี้ก็ราคาหมื่นต้นๆกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่งการ์ดจอเจ๋งๆ อย่างนี้มาให้อิงได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ